โจ้กระทะไหม้
ของพี่โจนะคะ พอแล้วกระเทียมนะ
พอแล้ว
อ๋อครับผม ชื่ออะไรครับชื่ออะไร เบอร์นี้ใช่ไหมครับ พิมพิมพ์วรัตน์ ครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งในครับเดี๋ยวผมเปิดดู ครับครับครับ
เชฟโจ้กระทะไหม้
คะน้าเนี่ยพี่โจ
พัฒนาด้วยเหรอ
มีเมื่อคืนหนูผัดหน่อยเดียว เนื้อนี่ไม่ต้องทอดเนาะทอดตอนเย็นบ่
ใช่
เดี๋ยวพวกนั้นมาค่อยทอด ช้อนหอยช้อนเหย เปิดยัง
อืม
เอาเลย
ปิดเหรอ
จัด
อร่อยเลยครับ เชื่อฝีมือ
<laughs> กำลังจะบรรเลงแล้วนะคะนี่ เอาตัวใหม่ก็ได้พี่นี่ มันมีอยู่
เอา
ตอนเย็นค่อยทาน ทั้งชวนทั้งลูกเลย ไม่ได้ไลฟ์สดนะ เอาไหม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  เอาดูค่ะคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ